ครับผมมื้อนี้ก็มาตากข้าวอยู่ลานครับผมก็มาตากข้าวอยู่ลาน อันนี้เป็น ของผม30ไร่แล้วก็ผมก็รับซื้อจาก ชาวนาเพื่อนบ้านผมด้วยครับ พอดี ผมมีโครงการว่าจะสี ไป ส่ง ออเดอร์ที่ ภาคกลางครับผมพอดีมีออเดอร์มาครับ ก็ช่วยเหลือกันครับผม ก็เขาไม่ขายให้เจ๊กครับพอดีมาขายให้ผมโลละ8 บาท 8 บาท 50ครับผม พอดี ไอ พี่น้องชาวนาบ้านเราเอาไปขายให้เจ๊กซื้อ6 บาทครับผม วันนี้ผมก็ ให้ลุงแสงก็ขายข้าวให้ผมเหมือนกันครับผมโลละ8 บาทผมก็ซื้อของแกเหมือนกันครับ ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตัวนี้ก็ของผมหมดเลยครับ ขนาดเจ๊กมีเงินโอ้ยพ่อค้าคนกลางมีเงินยังไม่กล้าซื้อเลยครับซื้อแค่5 บาท 6 บาทครับผม แถมยังมาติข้าวด้วยครับ ก็ลุงแสง ตากแดดนี้ก็เอาขึ้นเลยเนาะ วันนี้ผมก็ไม่มีเงินเท่าไหร่หรอกครับแต่วันนี้อยากช่วยพี่น้องชาวนาเหมือนกันผมก็เป็นชาวนาเหมือนกันครับ ผมซื้อ8 บาท 50แต่ว่าผมเอาไปสีโลละ25 บาทก็เป็นข้าวสารก็ถือว่า โอเคแล้วครับไม่ต้องเอาเปรียบ ประชาชนผู้บริโภคครับผม เพราะว่าพ่อค้าคนกลางสีเป็นข้าวสารนี่ข้าวสารที่1โลละ40 บาท แทบจะได้ใช่ไหมลุงแสง ซื้อข้าวเราถูกแล้วไปขายเป็นข้าวสารโลละ8 บาท โอ้ย ซื้อข้าวเราถูกแล้วไปขายเป็นข้าวสารโลละ40 ถึง 45ใช่ไหมลุงแสง แพงมากเลยเนาะ วันนี้ผมก็ช่วย ถือว่าได้ช่วย ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้านร่วมกันครับผมก็ซื้อเพื่อที่จะตากไว้แล้วก็มีออเดอร์ครับผม พอจะสีเป็นข้าวสารครับ ไม่มีเงินครับแต่ว่าอยากช่วย พี่น้องด้วยกันเพราะว่ายังไงเราซื้อพี่น้อง8 บาท 50แต่ผมก็ แปรรูป เป็นข้าวสารที่หนึ่งก็ผมก็ส่งแค่25 บาทครับผม ก็พี่น้องท่านใดก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับ เป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์กข105นะครับผม ก็มีของสุรินทร์ก็มีกข105แล้วก็กข115ครับผม ก็ต้อง วันนี้ต้อง ให้ลุงแสงแกมาช่วยตากครับผม เพราะว่าแก เป็นผู้นำเกษตรกรในตำบลตะเคียนครับผม วันนี้ผมก็รับซื้อลุงแสงก็ประมาณ10 ตันเนาะลุงแสงเนาะ ก็8.50 บาทครับผม ผมเอาไปสีขายโล25ไม่ต้องไป ขายเป็นข้าวสารเหมือนนายทุน ซื้อชาวนาถูก เอาไปสีเป็นข้าวสารโลละ45 40ถึง45ครับผมผมว่าเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคมากครับ เพราะว่าข้าว ก็อยู่ในราคาต้นทุนที่ถูกมากใช่ไหมครับลุง วันนี้ผมก็ไม่มีเงินเท่าไหร่แต่ว่า ก็ขอได้ช่วยเหลือกันแต่ว่าผมมีที่ส่งออกครับผมโลละ25 บาทผมก็เอาครับ ไม่ต้องเอา45ก็ มันมีหมอกอยู่ครับยังไม่ได้สะออก มันมีหมอกอยู่พี่น้องยังไม่ได้สะออกครับผม ก็เมื่อยอยู่ครับผมต้องทา ทีมงานครับผม ทาทีมงานนะพี่น้อง ถือว่าซ้ำนี่ก็หลายตันอยู่ครับของเจ้าของก็ประมาณ20 ตันครับ ของเจ้าของ20 ตันแล้วก็ของที่ซื้อลุงแสง12 ตัน ก็ ตัวนี้ก็ ซื้อใหม่ อีก11 ตันครับพี่น้อง ก็รออีกครับพี่น้อง รอแห้งอีกจัก2 แดดครับผม ถือว่า ได้ซอยพี่น้องบ้านเฮา8 บาท 50 บาทก็ถือว่า คุ้มแล้วครับ เพราะว่าหมู่เพิ่นเฮ็ดนาได้สิค่ารถไถค่ารถเกี่ยว ค่ารถเกี่ยวนี่ก็ บางหม่องเกี่ยวยากก็เอา500-600ครับ700ครับ รถอุ้ม800ครับพี่น้อง แล้วปุ๋ยแล้วพี่น้องสอบจักบาท ทั้งรถไถไปไถหุดบ่แม่นว่ารอบเดียว 2-3 รอบครับไร่ละ200รถไถ ไถ2รอบแล้วก็ เฮ็ดนา มันเป็นยุคไอ้ที่เจริญแล้วครับพี่น้อง เสียชาวนามาเกี่ยวมือ ไปจ้างคนมา ยากครับผมไร่หนึ่งเกี่ยว10 คนก็บ่แล้วครับมื้อหนึ่ง ค่าแรงขั้นต่ำนี่มื้อหนึ่งเพิ่นบ่เอาได้ครับ300เพิ่นคนเกี่ยวมือนี่เพิ่นเอา400เพิ่นได้ครับ แถมเกี่ยวแล้วบ่แล้ว ได้ไปหารถไอ้นวดเข่าอีกมันยากครับพี่น้อง ก็เลยต้อง เอารถเกี่ยวดีกว่าครับผมเพราะว่ามันเป็น ยุคที่พัฒนามาแล้วครับผมมันก็ต้องไปตามขั้นตอน สมัยก่อนเขาราคา5 บาทผมก็อยู่ได้ครับ เพราะว่าค่าครองชีพมันต่ำ ทุกมื้อนี่ค่าครองชีพครับผมสิบอกเลยเขาโลละ6 บาทนี่ ค่าครองชีพนี่ ซื้อปลาทูแข็งหนึ่งเอ้าถ้าไปซื้อได้ เขากิโลหนึ่งนี่
กิโล150 บาทเอง
ตอนนี้เขา นอลุงแสงเนาะ ตอนนี้เขากิโลหนึ่งไปแลกมาม่ากับอะไรกันบ่ โอ้ยครับพี่น้องก็นี่แหละเป็นความไอ้ชอกช้ำครับผม ก็ถือว่า พี่น้องชาวนาบ้านเฮามาถูกทางแล้วครับ เพิ่นบ่ได้เอาไป แต่ก่อนเพิ่นสิเอาไปเกี่ยวแล้วเอาไปขายเลยครับ ทุกมื้อเพิ่นสิเอาตากแห้งไว้ใส่ยุ้งฉางไว้ครับผมก็ถือว่าเฮาก็ได้ควบคุมราคาผลผลิตเอง คนที่เดือดร้อนก็น่าสิเข้าใจครับพี่น้องเฮาต้องช่วยเหลือกันครับผมก็มื้อนี้ผมก็บ่มีหยังมากมายครับผมขอตากข้าวก่อนครับพี่น้อง มันสิบ่แห้งเดี๋ยวผมไปหาทีมงานก่อน ข้าวหลายเหลือเกินพี่น้องได้ซอยพี่น้อง8บาท50ก็ถือว่าโอ้สุดยอดแล้วครับ เพราะว่าผมโล25 บาทถือว่าคุ้มเพราะว่าหมู่บ้านเฮามีโรงสีชุมชนครับผมมื้อนี้ขอสวัสดีครับพี่น้องให้เห็นใจหัวอกชาวนาตาดำๆด้วยครับเด้อพี่น้องสงสารเพิ่นนะครับ เพิ่นมายืนตากแดดคือผมนี่แหละครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ